พยากรณ์ฝนสะสมรายวันทุกๆ 24 ชั่วโมง 15 วันล่วงหน้า ระหว่าง 2-16 พย จากแบบจำลองของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป ECMWF สัปดาห์นี้สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงสูง โดยช่วง 2-3 พย 68 คาดว่าจะมีเมฆมาก ยังและมีฝนตกต่อเนื่องได้บริเวณประเทศไทยตอนบน เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมมีกำลังอ่อน ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนบนกำลังเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนบน ลมระดับล่างเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม และช่วง 1-2 วันนี้ยังมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กทมปริมณฑล และภาคใต้ตอนบน ต้องระวังฝน ออกนอกบ้านยังต้องพกร่มเสื้อกันฝน ระวังรักษาสุขภาพ อากาศที่เปลี่ยนแปลง อาจเจ็บป่วยได้ง่ายในระยะนี้ เกษตรกรที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือตากผลผลิต ต้องเตรียมป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะนี้สำหรับภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทย ฝนจะเพิ่มขึ้น ต้องระวังฝนตกหนักและฝนตกสะสม จะมีฝนตกหนักเบาสลับกนเป็นบางวัน ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมขังได้ คลื่นลมแรงขึ้นบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ช่วง 4-9 พย 68 มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจะแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนอีกครั้ง ฝนเริ่มลดลง แต่ยังมีเกิดขึ้นบางแห่ง และติดตามพายุในมหาสมุทรแปซิฟิกกำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกที่คาดว่าจะเคลื่อนผ่านตอนกลางประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ 6-8 พย 68 จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ฝั่งประเทศเวียดนาม แต่พอมาปะทะอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วต้องติดตามเป็นระยะระยะ และช่วงวันที่ 10-16 พย 68 มวลอากาศเย็นเริ่มแผ่มาปกคลุมไทยตอนบน อากาศจะเริ่มเย็นในตอนเช้า ฝนลดลง ข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลง ใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจการติดตามสภาพอากาศ